ให้ฟังเสียง คลาส D สี่ Channel นะครับ อ่า Full Range เอฟ ห้า พี เก้าศูนย์ สี่ ดี ตัวนี้ ขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังพอดีนะครับ ความกว้างความยาวเนี่ย สิบเจ็ดจุดสอง เซนติเมตร อ่า ความหนาอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนนะครับ อ่า งานสวยๆ เนียนตามากๆ ขับดอกได้อิ่มแล้วก็เพราะมากนะครับ อันนี้เป็นดอกโครงหล่อตัวท็อปเลยนะครับ
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็น ครั้งแรกที่เธอสัมผัส มันอาจจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใดจริงๆ ไม่ว่ากี่ครั้งและกี่คราวรักใครกี่คนก็ปวดร้าวฉันภาวนากับหมู่ดาวอยากให้มีสักคนที่อยู่ยาวเฝ้าภาวนา to the moon ร้องไปผ่านเสียง auto-tune ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยฉันน่ะแค่เคยรักเธอแต่ว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปแต่ว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายว่าวันนั้นก็คงไม่นาน
อันนี้เฉพาะเสียงกลางแหลมนะครับ
แค่ ความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานเลยปล่อยเธอนั้นไป ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้
เสียงซ่าเสียงรบกวนบอกเลยนะครับ หายห่วงหายกังวลเลย อ่า Fact Audio นี้ เขาคุณภาพงานค่อนข้างที่จะ
รักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันที
ดีมากๆเลยนะครับ
ทำไมถึงเจ็บหรือดีในทุกทุกที่เฝ้ามองอารมณ์รักเอ่ยรักรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอยใจลอยกับรักอย่างนี้ฉันน่ะแค่แค่รักเธอแต่ว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปแต่ว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายว่าวันนั้นก็คงไม่นานฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไม่เท่ ไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานแล้วที่ปล่อยให้เธอนั้นไป ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้ ฉันน่ะแค่เคยรักเธอแต่ว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายว่าวันนั้นก็คงไม่นาน